สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ก่อนที่จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ มี topic ดีๆสำหรับวันหยุดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็น topic ดีๆ หรือว่า topic topic เศร้าๆนะคะ ชื่อ Random คือ เขาพยายามหักห้ามใจ แต่เขาลืมคุณไม่ได้เลยสักวันหนึ่ง เขาคือใครเรามาอ่านไพ่พร้อมกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เขาพยายามหักห้ามใจ แต่เขาลืมคุณไม่ได้สักวัน เขาคือใครให้ไพ่บอกที พลังงานนี้เป็นพลังงานของใครนะคะ ขอให้รับฟังแต่สิ่งดีๆ รับเอาแต่เรื่องดีๆนะคะ ใบแรกสุ่มนะคะ เขาพยายามหักห้ามใจ แต่เขาลืมคุณไม่ได้เลยสักวันหนึ่ง ใบแรก Eight of Wands หนึ่งไม้ คุณกับเขานะคะ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะจบกันไปแบบว่า อาจจะประมาณมีเลขหนึ่งอะค่ะ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือว่าหนึ่งปี หรือว่าหนึ่งใดๆก็แล้วแต่คุณกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่ง อาจจะเกิดเดือนมกราได้ราศีมังกรได้นะคะ คุณกับเขานะคะจบกันไปแต่ว่าไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่จะแบบว่าฟาดฟันห้ำหั่นเชือดเฉือนกันจบแบบงงๆ อาจจะจบแบบว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเออแบบก็ไม่ได้แบบคิดว่าคุณจะสำคัญในชีวิตขนาดนั้น เหมือนเขากับคุณไม่ได้จูนไม่ได้ contact ไม่ได้ส่องกันแล้ว เขาพยายามที่จะลืมคุณทุกวันนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่เขายังนึกถึงแอบคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีกับคุณมันเข้ามาแบบว่าตอกย้ำซ้ำๆ คนคนนี้มีวี่แววว่าจะ take action กลับมาหาคุณนะคะ คนหมายเลขหนึ่งนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขาพยายามหักห้ามใจ แต่ก็ลืมคุณไม่ได้สักวันเลย เขาคือใครให้ไพ่บอกทีสุ่มนะคะ Six of Wands ไม้มาอีกแล้ว หกไม้ คนคนนี้อาจจะเกิดในลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหก เกิดเดือนมิถุนาได้เดือนมิถุนาราศีเมถุนได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ เขาปล่อยมือคุณไปที่ผ่านมาเขาแบบว่าแบบอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตมากมาย หกไม้นะคะ ต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่ว่าสิ่งที่เขาแบบว่าไม่เคยลืมเลยก็คือตัวคุณนะคะ เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณเขาอยากกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนคนนี้นะคะ นอกจากจะ take action ติดต่อมาหาคุณแล้วนะคะ นางฟ้าแรนดอมรู้สึกได้พลังงานแห่งความคิดถึงพลังงานของการเดินทางแล้วก็อยากเจออยากมาหา ไม่เกิน หก วัน หก สัปดาห์ หรือว่า หก เดือน คนคนนี้อาจจะติดต่อ take action กลับมา ผู้ชายที่เกิดเดือนมกราได้ ผู้ชายหรือผู้หญิงหมายเลขหกคนนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะลืมคุณและเอาคุณออกจากความรู้สึกได้เลยนะคะ สิ่งเดียวตอนนี้ที่เขาคิดคือเขาคิดถึงคุณอยากจะ take action กลับมาติดต่อหาคุณไม่ว่าทางโลกโซเชียลหรือโลกใดๆก็แล้วแต่นะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ใครที่พยายามลืมคุณแต่ว่าตัดคุณออกจากหัวใจไม่ได้เลย The Star ค่ะ The Star ราศีกุมภ์ คนที่เกิดเดือนมกราได้เดือนกุมภาได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นราศีมังกร แต่ว่าหลักๆก็คือราศีกุมภ์นะคะ คนคนนี้นะคะมองคุณสวยสดงดงามเป็น The Star คุณกับเขาอาจจะแบบว่ายังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ผูกพันกันเพียงแค่แอบอาจจะชอบกันกิ๊กกัน หรือว่าแบบว่าอาจจะมีกันไว้ในความรู้สึก อาจจะเป็นคนคุยแต่ก็คือจบกันไป หนึ่ง เดือน หก เดือนตามที่ไพ่สองใบเมื่อกี้ออกมานะคะ ตอนนี้ The Star ผู้ชายหรือผู้หญิงราศีกุมภ์คนนี้นะคะ อยากกลับมาในวนเวียนในชีวิตคุณและอยากเจอคุณเป็นที่สุดค่ะ เขาอยากบอกเล่า เก้าสิบ เขาอาจจะ take action กลับมาในรูปแบบของรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนหรือว่าแบบชวนคุณไปทานข้าวไปทำนั่นทำทำนี่นะคะ แต่ว่าการ take action ของเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ คนคนนี้หายไปนานแล้ว แต่ทำไมถึงอยากกลับมาในชีวิตนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่พยายามลืมคุณแต่ว่าลืมคุณไม่เคยได้เลยจนอยากกลับมาในชีวิตคุณ Eight of Pentacles แปด เหรียญ คนที่มีความสุขในตัวเอง คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนที่มีเลขแปด คนนี้อาจจะเกิดเดือนสิงหาราศีสิงห์ได้นะคะ ตอนนี้เขามีความสุขกับชีวิตหน้าที่การงานการเงินเขาเป๊ะมาก แล้วก็อยู่ๆเขาก็อยากกลับมาหาคุณค่ะ คนคนนี้ไม่เคยลืมคุณเลย ตอนนี้ยิ่งเขามีทุกอย่างพร้อมนะคะ ในหัวเขาคิดแล้วค่ะ จะชวนคุณไปไหนดี จะชวนคุณทำอะไร หรือว่าอาจจะแบบชวนกันเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าไปหาอะไรทานกันนะคะ ผู้ชายหมายเลขแปดคนนี้พร้อมที่จะ take action หาคุณนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเกิดเดือนสิงหานะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีสิงห์นะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่พยายามลืมคุณแล้วก็แบบลืมคุณไม่เคยได้เลย คิดถึงทุกวันอยากเจออยากเดินทางมาหาค่ะ The Moon คนที่ชอบส่อง คนที่คุณอาจจะมีโลกโซเชียลที่เขาสามารถส่องได้ เขาจะอาจอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณอาจจะสวยขึ้น น่ารักขึ้น แบบดูโสดขึ้น ดูแบบว่า คือน่าสนใจ ทำให้เขารู้สึกแบบต้องการอยากจีบ อยากจะ take action นะคะ คนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณตลอดเวลา คนคนนี้อาจจะเกิดวันอังคาร วันพุธ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันจันทร์นะคะ เขานะคะหลักๆก็คืออังคารกับพุธอาทิตย์นะคะ เขาอาจจะมองคุณแล้วก็แอบคิดไว้อยู่แล้วว่าจะเข้าหาคุณแผนไหนใช้แผนไหน เพราะเขาลืมคุณไม่เคยได้เลยนะคะเขา